นี่ดอกไม้ป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นสวยงามคักหลาย ทางลงไปทะเลเด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามเนาะจ้ะเนาะ เออ จังสีไข่เนี่ย เมื่อกี้มันเลยถ่ายใกล้เกินไป มันก็เลยบ่สีเหลืองจ้ะ พุ้นนะ เฮ้ย นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เถาทิ่มหมด แก่หมดละจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สับหลาบอยู่พุ้น มันกอขนาดพุ้นสับหลาบอยู่พุ้น เอา โอ้ย อันนี้ พุ้น กำลังแตกเต็มอยู่จ้ะพุ้น ยอดอ่อนพุ้น ใบอ่อนกำลังแตกเพียบขึ้นมาแล้ว นี่บ่นี่ นี่ก็ได้เก็บอยู่จ้า โอ้ย โผล่ดินขึ้นมาเบิ่งแน่นี่ ใบอ่อนๆ เพิ่นแหละ กำลังแตกเพียบเลยนี่ เห็นบ่นี่ อ่อนๆ นี่จ้ะ จะอึด ปาดโธ่ ปาด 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 พวกเจ้าเอ้ย พุ้นน่ะ ปาด สมางามคักแท้ พุ้นน่ะ ปาดโธ่ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่พวกเจ้าว่า พุ้นน่ะ ปาดติโธ่ โอ้ พุ้นน่ะจ้ะ ใบอ่อนแตกเต็มสาบลาบอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เคยเห็นบ่พวกเจ้าน่ะ มีแต่กอส่ำฝาบ้านเลยบัดเทื่อนี้ สุดยอดเลย ป๊าด จอยคืออยากได้วิวแท้ จอยตั้งกล้องจักบาทก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องเว้าแวะๆ จักบาทนี่ ต้องตั้งพี่ ต้องจะเห็น ตรงนี้พุ้นน่ะ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องตั้งแบบนี้จะได้เห็นนำกันหมดบ่ เห็นหมดบ่จ๊ะ โอ้โห ตั้งแบบนี้ดีแล้ว เรื่องมากได้ปะ กล้องได้ก็ล่ม ปาดติโธ่ ปีนี้คือเลิศแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปาดติโธ่ สุดยอดอีหลีจ้ะ ปาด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  งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะตาจะสิได้ถอดเสื้อใส่ยอดคะน้าทะเลไปแล้วเด้อบัดทีนี้เด้อ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ เลิศอีหลี โพดแท้ โอ้ย จักจะเอาแบบไหนก่อน อุ้ย จะเอาแบบไหนจ้า จะเอาแบบไหน สุดยอดเลย กอข้างๆ ก็สุดยอด พุ้นก็สุดยอด มีแต่ที่สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อู้ เลิศอีหลี ป๊าดติโถ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ บ่แม่นเลิศธรรมดาเด้ เบิ่งพุ้นน่ะ ยอดอ่อนเพิ่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใบอ่อนเพิ่นพุ้นน่ะ โอ้โห เบิ่งกอนั่น กอนั้นแฮงคัก กอนี่สุดยอดเลยเนี่ย อวบเขียวงามขนาด เบิ่งกอนี่ ป๊าด กอทางพุ้นแฮงคักพุ้น โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ อันนี้แฮงเลิศเลยจ้ะ นี่เลิศก็เลิศคัก กอตะหนาทางพุ้นน่ะ พุ้นแฮงคักพุ้น เดี๋ยวจั่งพาไป พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิพาไป สุดยอดอีหลี เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว ถ่ายมุมนั่นแล้วก็ถ่ายมุมนี้ ตั้งมุมนี้แล้วก็ตั้งมุมนั่น บ่สะใจแม่พ่อแม่พี่น้องแม่ มึงแน่นะ สุดยอดอีหลี กะตาหล่นแล้ว สุดยอดเลย นึกว่าจะบ่พ้อจังสี่แล้ว มื้อนี้เจอแจ็คพอตเลยจ้า เจอแจ็คพอตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจอแจ็คพอต เจอแจ็คพอต ข้างล่าง เบิ่งนะ สุดยอดบ่พวกเจ้าว่านะ ตาหอดสิบ่มีหม่องใส่บัดนี้ เอาไปเอามาก็สิหล่น ก็สิได้เสียบใส่ จัดสวยๆ แล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใบนี้มันเหี่ยอยู่ข้างบน ร่วงหล่นอยู่ข้างบน ปาด แหน่ นี่แม่ โอ้โห เด็ดมันก็แตกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องย้านเพิ่นดับแนวเด้อ พุ้นกำลังแตกสับหลาบอยู่พุ้นน่ะ หี หมดปานนี่หมดอยู่เด้กอนี่ เบียดกันอยู่ข้างล่างเลย สุดยอดอีหลี เอ้า หักแตก เบียดกันอยู่ข้างล่างพี้ ซาบลาบอยู่ สุดยอดเลย สวยเกินไปแล้ว โอ้ย กอนี่แม่ กอนี่แม่จะมาโพดแล้ว กอนี่ก็สิแก่หนีปลาเกือบนั่นได้ตัวนี้ สุดยอดอีหลี อวบคักขนาดจ้ะ โอ้ย เอาน้ำ เบิ่งแน่พุ้นนะ สุดยอดอีหลี ใบหักใบงอใบแตกหมดพุ้นนะ เพิ่นเบียดกันอยู่ข้างในพุ้นนะ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ พุ้นนะ ยอดเพิ่นน่ะอยู่ข้างในพุ้นนะ โอ้โห แตกผุบัดนี้ สุดยอดเลย เอาเหี่ย หกออกจากตะกร้าจอยหมดเลย ต้องเสียบใส่แบบนี้ได้บัดนี้ เป็นแบบเสียบแล้วจ้ะ เพราะว่ามันหล่นกะต่า มันสิเหี่ย ก่อนเอาไว้ โอ้ สุดยอด เบิ่งกอพี่ กอนี่ก็เลิศ เลิศ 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 เบิ่งแน่พุ้น เลิศอลังการอีหลี เลิศอลังการอีหลี พาเก็บ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย พุ่นน่ะ ก้านสีเขียวอวบดีขนาด โอ้ย อลังการได้ใจข้อยอีหลี เป็นจั่งใดจ้า เป็นจั่งใด สีเขียวงามขนาด หอมขนาด นี่ไง งามคักบ่ พวกเจ้าว่าน่ะ สีเขียวสดใสอีหลี อย่าไปเบิ่งกอทางหน้าพุ้นเด้อ สิงามคักบ่ กึกกักกึกกัก พ่อแม่พี่น้อง กอนี่ กอนี่ยิ่งเขียวยิ่งสวย โอ้ย ผักไอ้ ตัวนี้หน่อยผักกะมี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไอ้ที่มันเป็นแปลนโล่งๆ มันกะบ่อัน ไอ้ที่มันกอใหญ่ๆ งามๆ มันกะบ่ได้นั่งถ่ายแบบนี้นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย นั่งเก็บปานเจ้าของปลูกไว้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ บ่ต้องเบิ่งใกล้ๆ ดอก พวกเจ้าได้เบิ่งใกล้ๆ หลายเทื่อแล้ว แต่ข้อยนั่งแบบดี นั่งขัดสมาธิเก็บคักๆ เบิ่งกันนะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี ใบมันเขียวๆ นี่ไปเฮ็ดน้ำแทนใบยานางมันสิบ่ดีกว่าบ่เนาะ อวบๆ เขียวๆ นี่แหม โอ้โห อ่อนขนาด อุ้ย มาบ่ทัน คันมาทันก็สิได้อันหลายกว่านี้อยู่หั่นล่ะ อ๋อ นี่ สุดยอดอีหลี โอ้ย ไอ้ยอดน้อยๆ นี่แตกเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า ตาใจมันดี โอ้ย เอ้ย เบิ่งเด้อพวกเจ้า สุดยอดบ่จ้า สุดยอดบ่ คือฟินแท้จ้า คือฟินแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดบ่ เต็มกระตาอยู่พุ้น <laughs> จะแม่นคักหลาย จะแม่นจอยฟินคักหลาย <laughs> มีอีกบ่คะ เมื่อกี้จอยย่างผ่านมาเห็นไอ้ต้นไอ้ผักปวยเล้งต้นผักโหมทะเลนั่น กอบักใหญ่เดี๋ยวพาไปเก็บจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุดยอดอีหลีโอ้ย โอ้ยอย่าเหีย สุดยอดเลิศอีหลี บ่มามื้อนี้เสียใจเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่จะบ่มามื้อนี้เสียใจคักๆมึงแน่พุ่นน่ะ แน่นี่เบิ่งแน่มื้อนี้เห็นบ่นี่ แตกขึ้นมาเต็มหนึ่งนี่เบิ่งนี่สับลาบอยู่นี่พุ่นน่ะใบอ่อนเพิ่นบ่ สับลาบอยู่ เก็บเอาไปผัด กอนิดหน่อยมันเต็มสับลาบอยู่บ่ เป็นผักเปื่อยเล่งกอนี่มันจะมาคักแท้ นี่แต่แนวสิเก็บเอาโลดพุ่นน่ะ แผ่รากน้ำนอนน้ำดินเลื่อยไปน้ำดิน สุดยอดเลยว่าจะบ่เอาก็อดบ่ได้ กระตาก็บ่มีหม่องสิใส่แล้ว เบียดมันไปนำกันกับพะนานี่แหละ โอ้ยแดดออกแล้ว แดดออกแล้วแดดออกแล้ว จะแม่งามคักหลาย ของฟรีจากธรรมชาติ หล่นหมดแล้วกระตากระบุงจอยแทนที่จะเอากระบุงใหญ่ๆลงมา สิกลับขึ้นไปหารถกับโคตรไกลเลยบัดเทิง <laughs> โคตรไกลเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเลย ฟังคำว่าโคตรไกลเลย ยังก็เอาหมดแล้วนะมันกินได้ผักเนาะจ้ะเนาะ งามคักงามแน่บุ้ย ยอดอีหลี เบิ่งแน่นี่ นี่ก็ใช่ย่อยเสมอเฮิงเลยนี่ ใบอ่อนๆเพิ่นน่ะ นี่นะกำลังแตกออกมานี่ เบิ่งกอพุ่นจ้ะ กอนั้นก็ใหญ่อลังการคือกันแก่หมดแล้ววะ อันพุ่นก็เป็นดอกแล้ว ดอกขาวแล้ว โอ้ นี่ยังคักอยู่ตัวนี้จ้ะ เบิ่ง ไข่อยู่นี่ โอ้ย มื้อนี้จ้ะคือโชคดีแท้วะ โชคดีเป็นของจอยวันนี้ แกะออกมาแล้ว โอ้ย สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ สีสันเพิ่นน่ะ สวยงามอลังการดีเนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บผักอ้อยโปลิงของเฮาตัว เบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปานปลูกไว้อรดนะ อันนี้หญ้าตีนตุ๊กแกเด้อจ้ะเด้อ บ่กินดอกมันสาก บ่แซ่บ เบิ่งคักๆ จ้ะ พุ้นน่ะ ปานปลูกไว้อรด สุดยอดเลย อ้าว ผักอันนี้ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นี่ แซ่บคักแซ่บแน่ ดีใจแล้ว อันที่ไปปลูกอยู่บ้านก็เกิดเหมือนกันนี่ ยามมื้อใดเมื่อยๆ บ่ได้ออกไปเก็บผักก็เก็บอยู่ในสวนเจ้าของอะ นี่พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีความอ่อนของเพิ่นน่ะ เก็บก่อนนี่ก็สิพากลับบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง เก็บไปหลายๆ ก็ไปฝากหมู่หมดแหละ ของเอาไว้กินหน่อยนึง จั่งใดเจ้าของก็ได้ออกมาหาเก็บผักอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จวดเลยความอ่อนเพิ่นเลย อ่อนขนาด แหน่พุ้นน่ะ ปานมาใส่ปุ๋ยไว้เอาโลด กำลังแตกสับหลาบขึ้นมาอีกอยู่ สุดยอดอลังการอีหลี สุดยอด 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 พ่อแม่พี่น้องจ้า แค่นี้ก็เลิศละ โอ้ย เบิ่งแน่อันยอดผักไอ้นี่ทะเล ผักกะแยงทะเลกับสับหลาบ มาสิพ่อแม่พี่น้อง พาเก็บเอาจักหน่อย เก็บใส่กัน มันกำลังอ่อนๆ อยู่จ้ะ เห็นบ่น่ะ อย่าล้มเด้อกล้องเด้อ กำลังอ่อนๆ อยู่นะ กับไอ้กระบุงกระตาแม่ย่าให้มานี่ มันหมานเด้อ นี่ไง กำลังติดดอก กรรไกรก็อยู่ใต้ก้นกระตาพุ้น ขี้คร้านรื้อขึ้นมา โอ้ย กรอบขนาด กรอบอีหลีจ้ะ นี่ เครื่องละเอียดนี่ สุดยอดเลย โอ้ย กรอบดีขนาด อื้อหือ หอม กลิ่นหอมคือบักแตงเลย <laughs> โดนๆ พามาลงทะเลทางนี้ จัดหนักจัดเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเลย มาเบิ่งทางพี้ โอ้ มันได้เต็มกระตาอยู่พ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลีจ้ะ พุ้นน่ะ คักบ่พวกเจ้าว่านะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ อุ้ย โพดแล้ว สวยงามอะไรจะขนาดนี้ เก็บออกบ่หลายดอก เพราะว่ามันกระตาบ่มีเนาะหม่องใส่ เก็บพอได้ไปร่วมกันกับไอ้ใส่แกงไอ้เห็ดเนาะจ้ะเนาะ มันกำลังติดดอก บ่คักปานใด นี่ต้องเอาแบบนี้นี่ ต้องเอาแบบนี้ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เครื่องกระตาผักจอย โพดโพแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้อง โพดโพบักโมบักแตงผักเต็มล้นกระตาแบกตาเหลือกแล้วก็จะไปทอดรถ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โพดโพบักโมบักแตงก่อคะน้า เฮ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ เขียวงามขนาดนะจ๊ะเนาะ เฮ้ย คักแน่อีหลี โพดโพบักโมบักแตง สวยงามเกินคาด แต่ละกอเลิศอีหลี